อยากรวยอยากลงทุนแต่ไม่อยากโดนโกงให้ดูคลิปนี้นะครับตอนนี้โจรออนไลน์จะมีเกี่ยวกับเรื่องหลอกลงทุนนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับมูลค่าที่เสียหายเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมาสอนดูนะครับว่าเพจหลอกลงทุนนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะจากที่ผมโชว์ตอนนี้ครับมันคือของห้างทองฮั่วเซ่งเฮงนะครับผมเขาก็หลอกลงทุนจะดูง่ายๆเลยครับผมขึ้นมาพร้อมกับตัวปันผลนะครับเช่นลงทุน 1,000 บาทนะครับมีปันผล 390 ต่อวัน ถ้ารวยขนาดนี้ครับเราไม่ต้องทำงานแล้วครับถ้าเจอเพจแบบนี้รีบหนีทันทีนะครับโกง 100% ครับส่วนที่2นะครับเราสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับมันก็จะมีความที่หลอกอยู่ครับให้ไปดูตรงความโปร่งใสนะครับมันจะมีคำว่าดูข้อมูลครับเรากดเข้าไปดูได้เสร็จปุ๊บก็ไปดูตรงความโปร่งใสของเพจกดดูทั้งหมดจะสังเกตไหมครับว่าจริงๆแล้วครับเขาเกิดการสร้างเพจเนี้ยครับตั้งแต่ปี 2022 ครับเขาก็ค่อยมาเปลี่ยนชื่อเพจอย่างนี้ครับยิ่งบ่งบอกเลยครับว่าเกิดการหลอกหรือว่าเกิดการไปแฮ็กเพจชาวบ้านเข้ามาแล้วเอามาเปลี่ยนชื่ออย่าดูแค่คนกดไลค์เยอะนะครับหรือผู้ติดตามเยอะนะครับเพราะอย่างนี้ครับก็คือโกงเรียบร้อยแล้วยังรวมถึงบางคนนะครับจะเชื่อเรื่องแบบคนกดไลค์เยอะหรือว่าคนคอมเมนต์เยอะพวกนี้ครับบางทีก็จ้างคนมาหรือว่าใช้บอทนะครับในการที่กดไลค์แล้วก็จ้างคนมาเม้นมาร่วมสร้างภูมิทางไซเบอร์ไปด้วยกันนะครับกดหัวใจนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็ร่วมกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ